สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียกลับมาพบกันนะหลังจากห่างหายไปนานวันนี้เรามาอยู่ในโหมดของเสี่ยวติงนะครับติงวี่ชีนี่คือหนึ่งในนักแสดงที่แอดชื่นชอบเช่นเดียวกันรู้จักเขาครั้งแรกเนี่ยในซีรีส์ข้านี่แหละองค์หญิงสามเพราะอะไรเพราะว่าตามทางด้านของเจ้าลู่ซือไปเล่นเรื่องไหนก็ตามไปตามไปจนมาข้านี่แหละองค์หญิงสามเรื่องนี้สุดปังมากแล้วก็พระเอกมีเคมีที่เข้ากับเจ้าลู่ซือนั่นคือผู้ที่รับบทหานซั่วนะฮะองค์ชายหานก็เลยทำให้แอดเนี่ยตามติดนักแสดงหนุ่มท่านนี้เพราะว่าคืออาจจะไม่ได้แบบว่าหล่อแบบเวอร์วังหล่อที่สุดแต่คือพอมารับบทในแต่ละเรื่องแล้วก็สีหน้าแววตาที่เขาแสดงออกมาเนี่ยเป็นนักแสดงที่ดีมากๆคนหนึ่งยิ่งดูยิ่งหล่อยิ่งเท่ว่างั้นเถอะก็มีหลายเรื่องที่เขาเล่นแนวปัจจุบันนะอย่างเพลงรักใต้แสงจันทร์คุณหมอขาซุปตามาแล้วก็ดีทุกเรื่องแล้วรอคอยแบบแนวเทพเซียนสำหรับเสี่ยวติงอยู่และล่าสุดเนี่ยครับมีการเปิดตัวออกมาแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่เจ็ดชาติภพหนึ่งปรารถนาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเซียนแนวโรแมนติกแฟนตาซีมีทั้งหมดทั้งสิ้นสามสิบหกตอนนี่ดูภาพกันนิดหน่อยครับนางเอกของติงวี่ฉีนี่ก็คือหยางเฉาเย่นะครับพอมาอยู่รวมกันเคมีดีดีแล้วก็อ่าดูครับมีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กส่งสายตาแล้วดูลุคของเสี่ยวติงเนี่ยฮะมีหลายลุคด้วยกันลุคผมขาวลุคนักรบชุดของเทพเซียนนี่แค่ได้ยินชื่อนะเจ็ดชาติภพหนึ่งปรารถนาเราเคยดูแบบสามชาติสามภพอะไรอย่างงี้มาคือตับพังกันไปอันนี้เจ็ดชาติคุณคิดเอาว่ามันจะมีเรื่องราวให้ต้องพูดถึงมากแค่ไหนแล้วล่าสุดนี่นะครับซีรีส์เรื่องนี้ติดอันดับของซีรีส์ที่มีผู้คนรอคอยติดตามมากที่สุดอยู่ในอันดับที่สิบสองของ Data Win เวยปอผมว่าปังอีกแน่เพราะว่านางเอกแนวน่ารักน่ารักแบบนี้น่าจะเข้ากับเสี่ยวติงได้เป็นอย่างดีเราเห็นกันมาจากเจ้าลู่ซือแล้วนะรอคอยดูรอบนี้กับบทบาทของเทพสงครามติงวี่ฉีก็จะ on air ผ่านทางไอชีอีนะครับอย่าลืมติดตามรับชมด้วยแล้วกันวันนี้ก็คาบข่าวสารกันมาฝากเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยไปกันแล้วครับสวัสดีครับ